เองเนี่ยแล้วมันก็ไปเนี่ยแล้วตำรวจแล้วถ้ามันไปอุ้มลูกหนูมาขึ้นมาอย่างเงี้ย หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงหนูก็กลับเมืองไทยไม่ได้ติดโควิด
อืม
ค่ะพี่หนูก็ฝากพี่แค่นี้ว่าหนูก็รบกวนพี่แค่นี้แหละค่ะพี่ถ้าพรุ่งนี้มันมาอีกหนูก็เลยบอกให้แม่หนูว่าอยู่กับยายแค่สองคน
อืม
ค่ะ
หมูเขาติดต่อไปสักตอนกี่โมงกี่ยามอะครับ
ตอนนี้บ้านหนูตอน เมื่อกี้นี้พอดีค่ะหนูโทรหาลูกหนูเลิกจากงานหนูก็โทรหาลูกพอดี
อืม
แม่บอกว่าตำรวจมารถสองคันรถกระบะ
อืม
พอดีหนูก็โทรไลน์คุยกับแม่หนูก็เห็นตำรวจด้วย
เห็นตำรวจ ตานานหรือยัง
ค่ะ ก็ที่หมูโทรหาพี่ไม่ใช่เหรอคะที่ว่าตำรวจมาค่ะพี่
อ๋อใช่ใช่ อ่าตอนนั้นเขากลับไปแล้ว
ค่ะเขากลับไปแล้วค่ะแล้วทีนี้
ครับกลับไปแล้ว
หนูก็เลยบอกว่าให้โทรหาพี่เกรียงไกร
ครับ
มันก็เลยโทรมั้งลูกหนู
ครับ ตอนนี้คุณแม่อยู่ประเทศอะไรนะ
ค่ะแต่ไอ้คลิป
คุณแม่อยู่ประเทศอะไร
วิดีโอคลิปอะไรที่ว่ามีมีดอะไรหนูเก็บไว้หมดถ้าเผื่อลูกหนูเป็นอะไรหนู
อ่า
ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะพี่
คุณแม่อยู่ประเทศอะไร
ประเทศฮอลแลนด์ค่ะ
อ่า ก็ผมก็พยายามเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะพยายามติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่อะนะ
ค่ะ
เพื่อจะ ผมก็รู้ว่าเขาก็อันตรายตอนเนี้ย
เขาอันตรายกับพี่เพราะหนูเล่นกับตำรวจไม่ได้ถ้ามันยัดยาลูกหนูลูกหนูไม่ติดคุกหัวโตอะพี่
อืม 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 เดี๋ยวนะผมพิมพ์
หนูไม่อยากไปเยี่ยมลูกในคุกอะ
ผมพิมพ์บอกนี่ผมพิมพ์บอกเขาก่อนแป๊บหนึ่งว่าผมกำลังคุยกับแม่หนูอยู่ผม กำลัง
ค่ะพี่ค่ะ
นะเดี๋ยวจะเพิ่งวางนะ
ค่ะพี่
คุย
ค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกับแม่
เออ
หมูอยู่ ก็ โอเคเขาอ่านผมอยู่
ค่ะ
คือสิ่งที่ผมต้องการคืออันที่หนึ่ง นะก็อยากให้เขาเลิก กับสิ่งที่ไม่ดีเลิกยา
ค่ะพี่ห นูดีใจที่สุดเลยพี่
เพราะชีวิตเขาลึกเกินไปแล้วตอนนี้อันตรายมากเกินไป
ค่ะพี่
นะถึง
อะไรแม่แป๊บนึง
ถึง
แม่แก้ ค่ะพี่
ถึง ถึงเขาจะโดนเกลี้ยกล่อมกลับมานะครับ
ค่ะ
เขาก็ต้องโดนยัดยาอย่างน้อยๆก็เป็นร้อยเป็นพันเม็ดแล้วก็เขาจะติดคุกตลอดชีวิตด้วย
ถูกค่ะพี่ ค่ะพี่ช่วยบอกสอนลูกหน่อยลูกหนูมันสมองมันไม่ได้แล้วพี่มันเล่นจนเกินแล้วพี่
อืมอืม อืม อืม อ่ะ
หนูไม่อยากให้ลูกหนูต้องมาเป็นแบบนี้เนี่ย
แสดงว่าเมื่อกี้ได้ดูคลิปอยู่ใช่ไหม
หนูดูหนูน้ำตาไหลร้องที่ร้องเพลงร้องอะไรอ่ะ
อืมอืมนะ โอเค
บ้านเมืองมันมีกฎหมายมันมีคือมีแปรพี่
อืมอืมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไป ดูคลิปของหมูก่อนนะ
ค่ะพี่
ครับโอเคนะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
มีอะไรโทรมานะดีครับ คือหลังจากการถ่ายทอดสดที่ผ่านมานะครับก็มี มีตำรวจละกันมีตำรวจเราตรงไปตรงมานะมีตำรวจนะตำรวจบุกเข้ามาบ้าน ของหมูเดี๋ยวผมสิเปิดคลิป ผมจะไปเอาคลิปมาเปิดให้เบิ่งเอาคลิปที่ตำรวจบุกบ้าน เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็สิมีคลิปอยู่ เดี๋ยวผมเปิดคลิปก่อนเนาะผมเปิดคลิปเสียงผมจะเริ่มเปิดคลิปเสียงนะ
หมูอยู่ไหน
ต้อง
ฮะ
อยู่บ้านครับ
ทำอะไรอยู่
<laughs> กำลังจะนอนครับ
พี่มีเรื่องจะคุยอยู่ คุยได้ไหม
คุย
ฮะ
ลองมีอะไรจะคุยครับ
เออพี่จะไปหามึงเดี๋ยวนี้แหละ มึงสะดวกไหม
ผม ไม่สะดวก
มึงออกมาพี่ได้ไหม
ผมไม่สะดวกครับลองครับ
ออกมาโรงพักได้ไหม ฮะ
ผมไม่ไปแล้วครับลอง ครับ
คือมีคนโทรศัพท์มาสิให้หมูเนี่ย ไปโรงพัก หมูก็บอกว่านอนแล้วตอนแรกหมูเขาปิดเครื่อง ผมเลยว่าต้องปิดเปิดเครื่องไว้นะ ที่นี่ ก็โทรมา เมื่อโทรมาแล้วหมูบ่ไป ต่อมาก็มี คน มาหาอยู่บ้านเดี๋ยวนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวนะ ผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่ เรื่องของหมูนี่แหละ โอเค ต่อมาก็มีโทรศัพท์เข้ามาอีกนะครับ
ลุงพี่
ที่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านครับนอนแล้ว
เออ
ครับ
ผมจะเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ครับคุณนายครับ
จ้า พี่เป็นห่วงหมูนะลูก
ครับ
หมูฟังพี่ หมูฟังพี่นะทุกสิ่งทุกอย่าง
ผมไม่นั่นแล้วครับ
หมูพี่เป็นห่วงหมูนะพี่กับหมูน่ะ พี่เคยทำให้หมูเสียใจไหมลูกหมูคุยกับพี่
ผมรู้ว่าไม่เคยครับแต่ ผมก็พูดความจริงอะครับก็
หมู
มันไม่ทันแล้วครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผู้ใหญ่ภาค 3เขาก็ส่งกล้องวงจรปิด มาปิดบ้านผมนะครับ
หมูฟังพี่แล้วหมูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านครับ
หมูดูแลตัวเองหมูไม่ต้องคิดอะไรมากพี่เป็นห่วงหมู พี่กับหมูอยู่ระดับเดียวกันเนาะ รองก็ห่วงแก
ครับ
พี่ก็ไม่รู้หรอกพี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ครับแต่ถ้าผม พลาดอะไรพลาดพิงไปก็ผมก็ขอโทษรองด้วยนะครับเพราะ ก็บางทีก็ รองแกก็เป็นพวกเดียวกันกับนั่นนะครับก็ผม ไปหาใครไม่ได้สักคนนะครับปรึกษาใครไม่ได้เลยครับ
พี่ไม่รู้อะไรหรอกเนาะพี่ก็เพิ่งเข้ามาใช่ไหมล่ะเนาะ
ครับ
แต่พี่นะเป็นห่วงหมูนะหมูไม่เคยทำอะไรพี่เสียใจแล้วพี่ก็ไม่เคยทำอะไรหมูเสียใจ
ครับผมก็ไม่กลัวครับเพราะว่าผม นั่นไปแล้วครับ อย่างน้อยเขาก็รับเรื่องผมไปแล้วครับ ครับขอบคุณครับ
หมูมาก
เรื่องเล่ามันไม่ได้จบแค่นี้ที่นี่ เรื่องเล่ายิ่ง ดิ้นเท่าใดมันก็ยิ่งมัดอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเพราะว่า หลักฐานต่างๆตอนนี้หมูทยอยส่งมาให้ผมหมดแล้ว หลักฐานต่างๆหมูนี่พยายามส่งมาให้ผมหมดแล้ว ต่อนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปตอนที่ตำรวจมาบ้าน เดี๋ยวผมขอโหลดแป๊บหนึ่งแล้วกัน นะผมขอโหลดแป๊บโหลดคลิปแป๊บหนึ่ง สิได้เบิ่งไปนำกันเลยว่า เนี่ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่เป็นคลิปที่ ประมาณ1 นาทีที่ ผมบอกให้หมูบันทึกภาพไว้อะครับ เดี๋ยวเปิดคลิปนี้แหละผมค่อยจะเปิด คลิปเสียงต่อไปนะครับ ดึกแน่เนาะแต่ว่าเพื่อ ความปลอดภัยของหมูผมก็ต้องลุกขึ้นมาถ่ายทอดสดแบบนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ
ขาว
โบ
อืม
มาแล้วอ่ะ
อืมเขามาแล้วแหละ
ฮะ
หืม
มาแล้ว
เดี๋ยวก็เดินไปคุยกับผมเนี่ย
บอกให้จบไม่จบอ่ะ
ขาว
ไม่นี่หมู
กัดครับรอง
ไหม
รองว่าไงครับ
ฮะ ใส่เสื้อผ้าไม่ดีไปเลยวางคุณนายนี่
ครับ
เอ๊ะ ว่าไง
กัดแม่ยาย
อันนี้แม่คุยด้วยอ่ะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆที่บันทึกไว้ ต่อไปสิเป็นคลิปเสียง ที่มีคนโทรเข้ามาหาหมูนะครับ
คุณนายครับ
หมูครับหมูฟังพี่เด้อ
ครับ ครับ
หมูพี่ไม่เคยขอร้องอะไรหมูเนาะ หมูไม่ต้องบันทึกนะเข้าใจไหมเพราะว่าพี่ไม่รู้เรื่องในเรื่องสืบเนาะ
ครับ ครับ
เข้าใจไหมพี่ขอร้องให้หมู พี่จะไปขอร้องให้รองพี่จะไปบอกรองเพิ่มให้มาขอโทษ คือตอนเนี้ย เรา รองเพ่งอะจะย้ายไปแล้วแล้วหมูนะมาทำงานเหมือนเดิมพี่จะให้ รองเพิ่มน่ะมาขอโทษหมู เนาะพี่ไม่เคยขออะไรหมูเลย หมู
แม่ให้ผมเอาเรื่องเขาใช่ไหมครับ
ใช่เนาะใช่แล้วเขาจะย้ายรองเพิ่มไปที่อื่น เนี่ย หมูพี่ไม่เคยขอร้องอะไรหมูเลยเข้าใจไหม
แต่ตอนเช้าผมคุยด้วยนะครับ ผมนอนคิดก่อนครับ
หมู เชื่อพี่หมูต้องเชื่อพี่พี่ไม่เคยกระทบกระเทือนอะไรหมูเลย
ครับผมรู้ครับ คุณนายไม่มีอะไรกับผมนะครับ คุณนายมีพระคุณกับผมครับ
ใช่ นั่นแหละแล้วหมูต้องเชื่อพี่พี่เนี่ย พี่ก็เปรียบเสมือนแม่หมูคนหนึ่งแหละหมูเข้าใจไหม
ครับ
เนาะ พี่ยังเสียใจเลยนะเนี่ยที่หมูแบบพี่มาหาแกแล้วแบบหมูไม่โอเคถ้าพี่อะไรเนี่ยพี่เสียใจนะ
ครับ
เนาะ หมูต้องเชื่อพี่หมูเชื่อพี่เถอะ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่โอเคก็แกตลอดนะหมูพี่ไม่เคย ทุกคนว่าแกอะไรแกพี่ไม่เคยเลยนะพี่ยัง ออกรับแทนหมูตลอดนะ
ครับ
พี่จะให้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะกลับไปนี่พี่จะไปคุยเองพี่จะไม่ให้ ในห้องสืบคุยแล้วพี่จะคุยก็ลองเพิ่มเองพี่รู้อะไรเป็นอะไร พี่รู้ว่าหมูเป็นคนดีใครจะไม่รู้ว่าแกเป็นคนดีพี่ไม่รู้แต่ตัวพี่เนี่ยรู้ว่าหมูเป็นคนดี
ครับ ผมอยากเอารองเพิ่มออกจากตำรวจครับ
ใช่นั่นแหละเขาจะย้ายแกไปอยู่ที่อื่นคือไม่ต้องให้มายุ่งกับสืบแล้ว เนาะ พี่เชื่อพี่หมูทุกอย่างพี่รักแกด้วยใจพี่รักแกทุกอย่าง
ครับขอบคุณมากนะครับคุณนายเดี๋ยวผมบอกผมตอนเช้าผมจะโทรหาครับ
โทรหาพี่นะ
ครับ
พี่นะเนี่ยพี่กลับไปเนี่ยไปห้องสืบเนี่ยพี่จะขอเบอร์โทรรองเพิ่มแล้วพี่จะเป็นคนเอารองเพิ่มมาหาขอโทษแกเลยนะหมู
โอ้ไม่ผมไม่อยากได้คำขอโทษจากเขาหรอกครับ
แล้วก็ ค่ะพี่นั่นแหละก็นั่นก็จะต้องย้ายไปอยู่อื่นนั่นแหละถูกต้องแล้วแหละ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณนายครับผมนอนก่อนครับ
เนาะ
มีอีกสองคลิป
ครับคุณนายครับ
หมูครับพี่ขออนุญาตรบกวนเนาะ หมูไม่สงสารรองนี่
เอาผม <laughs> ผมสงสารแต่ผมไม่สงสารรองเพิ่มนะครับ
ค่ะนั่นแหละหมูพี่ขอร้องเถอะพี่ไม่เคยขอร้องใครเลย
โอ้โห
ธุรกิจของพี่กำลังไปดีๆหมูพี่กำลัง หมูก็รู้นะเพราะว่าพี่คุยอะไรหมูพี่ก็จะบอกหมูตลอดใช่ไหม
ครับ แล้วคุณนายจะมาขอร้องผมทำไมครับผมรองทอนไม่ได้ผิดกับผมครับ
พี่ไม่
เป็นรองเพิ่มผิดกับผมคนเดียวครับผมจะเอาเรื่องรองเพิ่มครับ
แต่มันก็เหมือนกันละหมู พี่ ผู้กองรักหมูเหมือนลูกเหมือนน้อง
ผมถ้าผมได้ไปเป็นพยาน ที่ศาลผมจะไม่เอาชื่อใครเลยครับนอกจากรองเพิ่มคนเดียวครับผมคุยกับพี่เกรียงไกรไว้แล้วครับ จะไม่เอาชุดสืบพวกพี่พวกอะไร
เนี่ยอันนี้
ไปเกี่ยวข้องเลยครับผมจะเอาแค่รองคนเดียวครับที่ตบผมอะครับ
พี่นะต้องขอโทษหมูด้วยพี่วันนี้นะพี่ก็จนเรื่องงานใช่ไหมปกติพี่ก็จะโทรหาแกตลอดใช่ไหมล่ะ พี่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายแรงขนาดนี้
ถ้าผมยอมผมก็คงจะโดนเขา ไปตลอดเลยครับ
หมูทุกคนนะดีก็หมูนะลูกหมูฟังพี่นะ
ครับ
พี่ไม่รู้ว่าอะไรผ่านมาเป็นยังไงแต่พอพี่เข้ามาหาแกน่ะ พี่ไม่เคยทำให้แก เสียใจเลยใช่ไหม ใครจะว่าแกยังไงพี่ไม่เคยทำไม่เคยเลยว่าพี่ยังออกรับแทงหมูด้วย
แต่ผมสัญญาครับด้วยลูกผู้ชายเดี๋ยวผมจะไม่เอาพวกพี่คนอื่นไปเกี่ยวข้องนะครับรองทอนเลยไม่เกี่ยวครับ
ผมไลฟ์สดอยู่นะพี่หนึ่ง
หมูเชื่อพี่เถอะเนาะหมูพี่ไม่เคยขอร้องอะไรหมูเนาะ หมูเชื่อพี่เถอะเดี๋ยวพี่จะกลับไปหาหมูเนาะแล้วมานั่งคุยกันพี่จะไปเลย
ไม่เอาครับตอนเช้าค่อยคุยครับ
อ่า
ครับ
แล้วหมูโอเคไหมหมูโอเคไหมเนาะ
ผมนอนแล้วครับ
หมู
คือยังไงก็กลับบ่ได้อ่ะ เพราะว่า แม่ว่า สิกลับผมเลยคุยกับแม่ของหมูเมื่อสักครู่เนี่ยแม่กลับไป เพื่ออาจจะถูกยัดยาเป็นร้อยเป็นพันเม็ดหรือสิถูกอุ้มฆ่าตอนนี้ถือว่าหมูได้ก้าวออกจากวงการยุทธจักร ยุทธจักรยังก็ไม่รู้แต่ว่ายุทธจักรออกมาแล้ว มีอีกคลิปหนึ่งครับ
คุณนายครับผมจะนอนแล้วครับ
เออได้ยินเสียงแกหัวเราะพี่มีความสุขไป
<laughs>
หมูว่าเป็นไงโอเคยัง
ก็จะนอนแล้วครับ
พี่น่ะไม่สบายใจพี่ รู้สึกว่าพี่เป็นห่วงหมูไงพี่ก็เลย
โอ้ครับผม <laughs> คุณนายไม่ต้องเป็นห่วงผมแล้วครับผมเอาตัวแรกอยู่แล้วครับ
เขาน่ะไม่ทำไมหมูดอกอะไรเงี้ยเนาะพี่ก็ คือ พี่จะว่าไงละหมูพี่น่ะไม่รู้เนาะพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะหมู
ครับผมรู้ครับ
เพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับหมูใช่ไหมในเฟซน่ะใช่ไหมล่ะ
ครับ
รู้ไหมว่าใครเล่าพี่ฟังพี่สุยนะนี่หมู
อ๋อผมลงนักรบด่านเถื่อนแล้วครับไปดูได้ YouTube ครับ ครับ
นักรบด่านเถื่อน
ครับใน YouTube อะครับที่ไลฟ์สดวันนี้ไอ้ที่ ไอ้ ตอน3 ทุ่มอะครับ
อ้าวแล้วหมูไม่มีอะไรเนี่ยนอนรับเนี่ย
เขาว่าผมไม่มีอะไรผมเคลียร์ทิ้งหมดแล้ว ครับผมก็บอกกับเกรียงไกรไปแล้วว่าผม ยอมรับว่าผมเสพครับ
หมู แกนึกถึงพี่ดีๆนะน้องพี่น่ะ ยังไงพี่ก็ห่วงหมูนะ
ครับพี่เกรียงไกรเขาก็บอกว่าเขาก็พอรู้จักใครในภาค 3อยู่ครับ ผู้การผู้อะไรนะครับเขาโทรหากันแล้วครับ
จ้ะนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง พี่ก็ห่วงแกพี่ไม่ได้ว่าห่วงใครหรอกพี่ห่วงหมู
ครับ ครับ
พี่ก็อันนี้ไงงั้นพี่ก็ไม่โทรมาหรอก
ครับ ครับ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับมาเลยครับไป ก็มาก็เสพก็ผมไม่ยินยอมให้ตรวจนะครับต้องเอาผมไปโรงพยาบาลครับ
จ้ะ พี่น่ะขับรถไปคนเดียวนะหมูเมื่อกี้ที่พี่ไปบ้านหมูน่ะ ทีนี้ พี่มาหารองก็ โรงพักแกก็เลยไปเป็นเพื่อนพี่พี่ไม่ได้เจตนาจะเอาใครไปดานะ
ครับ ครับ
พี่จะไปหาหมูคนเดียวพี่คิดว่าถ้าพี่ไปคืออย่างพี่และหมูคือมันประชาชนใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถูกต้องไหมเนี่ยใช่ไหม
ครับ
พี่ก็คิดอย่างนี้พี่ก็คิดถูกหมูว่าไหมล่ะ
ครับ
คือพี่ไม่มีอะไรอยู่แล้วพี่ไม่ได้ถือกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ แต่ถ้าเขาไม่มาหาเรื่องผมเขาไม่มาตบผมผมก็ไม่ทำแบบนี้ครับ
อืม แล้วทำไมหมูสาเหตุนะหมูเล่าให้พี่ฟังพี่อยากรู้ต้น ตอนแรกเลยน่ะทำไมมาถึงไปเที่ยวทำหมูอย่างนั้นพี่
ก็ผมนั่งเก้าอี้ของผมอยู่ดีๆแล้วเขาไล่ผมไปนั่ง
รู้
หน้าห้องน้ำผมไม่ยอมไปครับ แล้วเป็นไรผมจะนั่งตรงนี้ไม่ได้ครับ
อ่ะก็ เออก็ปกติหมูก็นั่งตรงนี้แล้วนั่งตรงที่คุณนายชอบนั่งน่ะใช่ไหม
เขาก็ไปหาเรื่องผมครับ ครับคุณนายถ้างั้นผมนอนแล้วนะครับเดี๋ยว ผมพรุ่งนี้เช้าผม นั่นครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วพรุ่งนี้หมูจะไปไหนแล้วเนาะ
ไม่ไปไหนแล้วครับแล้วรอพี่เกรียงไกรอยู่บ้านครับ
แล้วพี่เกรียงไกรนี่พี่เกรียงไกรนี่คือใครละหมูพี่ไม่รู้จัก
<laughs> ก็เกรียงไกรไทยอ่อนนะครับผมก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันครับเคยเห็นแต่เขาใน YouTube ครับ ไปมาเขาเอาเรื่องผม ขึ้นช่องเขาครับ
เนี่ย
แล้วก็ อะไรเขาเอาเรื่องส่ง DSI ปปสผู้ บัญชาการภาค 3ตำรวจทะเล อะไรครับ
อืม
ครับ
อืม พี่ไม่รู้หรอกเนาะ
ครับ ครับ
อันนั้นกฎหมายพี่ก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าพี่น่ะเป็นห่วงหมูคือพี่ว่าหมูโอเคไหมที่พี่ไปหาน่ะใช่ไหมล่ะ
อ๋อผมไม่มีอะไรอยู่แล้วครับผมไม่มีอะไรต้องกลัวอยู่แล้วครับ ครับ
พี่ก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยพี่ไม่ใช่ว่านู่นนี่นั่นหรอก
มีความพยายามตอนนี้หมูนอนแล้ว มีความพยายาม มีหมูก็ส่งข้อความส่งรายละเอียดต่างๆให้ผม แล้วก็ผม ปกติผมสิปิดโทรศัพท์แต่ว่าตอนนี้ผมบ่ปิด เปิดไว้ตลอด24 ชั่วโมง <laughs> แต่ว่าคนอื่นบ่ต้องโทรมานะก็สินอนคือกันล่ะนี่ก็ทันได้นอนอยู่ ก็ด้วยความเป็นห่วงหมูแต่ผมดีใจเมื่อกี้ได้คุยสักครู่ได้คุยกับแม่ของเขาโทรมาจาก เนเธอร์แลนด์ ฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ประมาณนั้นแหละ ก็ได้คุยกันก่อนหน้านี้ก็คุยกันก่อนที่มาถ่ายทอดสดจริงๆอ่ะบ่ได้คิดว่าสิมาถ่ายทอดสดอีกครั้งนึงนะแต่ว่าเห็นว่าสิ่งที่ถ่ายทอดสดไปเนี่ยมันสิเป็นประโยชน์ กับตัวหมูเองและก็เป็นประโยชน์ กับสภ.ด่านขุนทดตอนนี้ดังระดับประเทศแล้วล่ะ บ่เคยมีสภ.ใดดังคักดังเท่าด่านขุนทดเลยดังคักด่านขุนทดเดี๋ยวนี้ ถ้าบ่เฮ็ดผิดก็บ่ต้องไปย้าน นะผู้ถือกฎหมายหรือว่าเจ้าที่ตำรวจก็ดี ก็อยู่ปกติธรรมดาถ้าบ่เฮ็ดผิดก็บ่ต้องไปเดือดร้อนหยังแต่ว่าถ้าเฮ็ดผิดทีนี้หลักฐานพยานของผมเนี่ยมันมีหลาย มีทั้งสลิป มีทั้ง statement มีทั้งรายชื่อ พยานแวดล้อมมันหลายอะ มีหมดเลยเดี๋ยวนี้ สิดิ้นกัน จักสิดิ้นไปเพื่ออีหยังแห่งดิ้นแห่งเข้าเนื้อแห่งเข้าตัวครับ สุดบ่ต้องดิ้นดีกว่านะบ่ต้องดิ้นดีกว่าก็ปล่อยให้มันกันว่าไปตามกระบวนการค่อยไปแก้เอา อยู่ที่ปปสอะไรกัน ไปแก้เอาอยู่ที่ปปชอะไรกันหรือปปทอะไรกัน ไปแก้เอาอยู่ที่สำนักงานจเรตำรวจอะไรกัน แล้วก็ไปแก้เอาอยู่ในส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกัน เดี๋ยวสิไปแจ้งความกองปราบนำ เดี๋ยวจะพาหมูไป เร็วๆนี้แหละ เอากับนี่ละเอาความคืบหน้า มาแจ้งให้ทราบความคืบหน้า มาแจ้งให้ทราบครับว่า เกิดอีหยังขึ้น ในระหว่างหลังจากที่ผมถ่ายทอดยุติการถ่ายทอดสดไปแล้วกับ หมูสุรชัย ซื้อสุรชัยแล้วกันบ่บอกนามสกุลชื่อว่าสุรชัย ดิ้นคักแล้ว โอ้คนก็มาหลายอยู่เนาะพี่น้องเข้าก็ได้มื้อนี้หลายอยู่ อุ่นหนาฝาคั่งนะมัดมือเลยเอามือเอื้อนเว้ากันไหมเนาะ6 ทุ่มพอดีสินอนแล้ว สวัสดีครับ โอ้ เกียรติศักดิ์บ่นอนง่ายดอกนอนซะเอื้อนค่อยว่ากันไหมคุณอนันต์เกียรติศักดิ์ คุณอรุณทรงค่าสี คุณ ออปโป อนุสรณ์แก้วงามดีเกินไป นอนรับแต่ฝันดีครับ